จากที่ หลังจากที่เกิดเราได้สักสองปีไม่เราเราเกิดมาแล้วทำความสบายให้ครอบครัวว่าแยกกันแล้วเสร็จแล้วก็แม่ก็ไป อยู่แผ่นดินเดียวกันไม่ได้ก็เลยนู่นน่ะ ข้ามไปอยู่ประเทศลาว แล้วก็ไปอยู่ได้แล้วก็พอตั้งพอตั้งหลักได้ก็มารับเราไปเพราะเราคนเล็ก พอรับเราไปได้ไม่เท่าไหร่ก็เกิดคองแล นะก็คือมีการปฏิวัตินะ นะร้อยเอกกองแลก็ยึดยึดอำนาจประเทศขนาดนั้นยิงกันปุ้มปั้มปุ้มปั้มเราก็พอจำความได้เล็กๆน้อยๆ แม่ก็กลัวเราจะเป็นอะไรไป จะหอบพลุงพลังพาเราหนีไม่สะดวกพอดี คนข้างบ้านเนี่ยป้าข้างบ้านเขาจะหนีกลับประเทศไทยแม่ก็เลยฝากเขามาด้วย ฝากเขามาแล้วตอนเราก็ได้เห็น เราก็ได้เห็นความทุกข์ของคนในยุคนั้น คือหลังจากที่ข้ามมาแล้วเนี่ยก็อยู่ไม่ได้แถวบ้านแถวฝั่งใกล้ๆหนองคายไม่ใช่เพราะว่าสงครามมันมาถึงหรอกแต่ว่ามันลำบาก ดังนั้นก็เป็นลาวอพยพที่นู่น ครอบครัวนั้นก็พาเรามาจนถึงกรุงเทพกระเตงกันเตงกันไม่ใช่เราง่ายๆเลยกว่าจะมาถึงกรุงเทพแล้ว แต่ป้าก็เล่าให้ฟังว่า หลายวันนะก็จะมาถึงกรุงเทพเนี่ย แล้วหลังจากนั้นก็ต่อไปอีกไปนั่งรถที่เอกมัย ไป จันทบุรี เชื่อไหมว่านั่งรถในบขสเนี่ยจากเอกมัยไปจันทบุรีเนี่ยเจ็ดวันนะครับ กระเตงกันถนนก็โอ้โหกุกขะเหลือเกิน ไม่ใช่สิบเลนแบบเดี๋ยวนี้นะครับ ไม่ใช่มีโทเวย์ไม่ใช่มีทางด่วนสารพัดอย่างทางตรงไปพัทยาทาง เป็นใยแมงมุมเลยสมัยนู้นนั่นก็เห็นถึงว่า มันค่อยๆเปลี่ยนแปลง ประเทศก็ค่อยเปลี่ยนแปลงมันไม่ใช่เฉพาะประเทศเราทั้งโลกก็มีการเปลี่ยนแปลง อยู่ที่ว่ากลืนของแล้วก็วัฒนธรรม ของประเทศไหนเนี่ยที่ทำให้ประเทศนั้นเปลี่ยนแปลงได้เร็ว อย่างประเทศไทยเนี่ยนะนอกเรื่องนิดหนึ่งประเทศไทยเนี่ยถือว่ามีวัฒนธรรมที่ทำให้ประเทศไทยเนี่ยเปลี่ยนแปลงเร็วอย่างชนิดหรือว่า นะเขาคนที่เคยมาเมืองไทยเมื่อสักสิบกว่าปีก่อนมาอีกทียังตกใจว่าประเทศไทยเปลี่ยนแปลงมาก นั้นเหลืออย่างเดียวที่ไม่เปลี่ยนแปลงคือจารีตประเพณีความเคารพ ความไว้วางใจต่อชาวชาวต่างชาตินั้น กลับเข้มแข็งขึ้น ไอ้ประเภทที่เขาเคยมาต้องกินอาหารเฉพาะในโรงแรมเขาบอกเดี๋ยวนี้สตรีทฟู้ดเนี่ย ทั้งราคาถูกราคาเดียวสิบกว่าปีก่อนนั้นก็คือถ้านักท่องเที่ยวก็ราคาหนึ่ง หมายถึงตามข้างทางเนี่ย แล้วก็ถ้าเป็นคนพื้นเมืองก็ราคาหนึ่งแต่ปัจจุบันราคาเท่ากันมันก็กลายเป็นว่าวัฒนธรรมของเราเนี่ย ได้มีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีเพราะว่าทุกคนร่วมมือกัน แล้วไม่ถือว่านักท่องเที่ยว คือกวางเก้ง มาแล้วกูจะได้จัดการ ธนูยิงซะเลยเปล่า แต่ก็ยังเป็นเหมือนเดิมที่เราเรียกกัน นะใครอายุมากกว่าเราก็เรียกพี่ใครดูหน้าแก่มากหน่อยก็เรียกน้าป้าอา เรามี relationship โดยที่เราไม่จะต้องมี ดี เอ็น เอ เดียวกัน ซึ่งนักท่องเที่ยวเขาไม่เจออย่างนี้เมื่อครู่เนี่ยหลวงตาเพิ่งรับนางโยมก็มาถวาย ไทยธรรมเป็นสังฆทานเนี่ยเขาก็ เขาก็เป็นฝรั่งชาวอังกฤษแล้วก็ได้ภรรยาชาวไทย เขาก็มาอยู่สี่ปีแล้วหลังจากได้ภรรยาคนนี้ก็ไปขายทรัพย์สินอะไรต่างๆที่อังกฤษแล้วมาอยู่เมืองไทย ก็ได้คุยกัน ก็บอกว่าวัฒนธรรมไทยเนี่ยมันเป็นมนุษย์ เขาเขาบอกว่าเนี่ย เขาทิ้งโทรศัพท์ไม่ต้อง ไอโฟน หรอกอะไรก็ได้กระจอกกระจอกเนี่ยชั่วโมงเดียวไม่เหลือถ้าถ้าลืมไว้บนโต๊ะอาหารในร้านอาหาร แต่ก็บอกเขาไปอยู่เมืองไทยเนี่ย ต่อให้ลืมเป็นวันนึกได้ว่าเอาเราไปลืมไว้ร้านอาหารกลับมาก็ยังอยู่เหมือนเดิมคือไม่ได้อยู่บนโต๊ะนะแต่เจ้าหน้าที่เขาจะเก็บไว้ให้ ตอนนั้นก็ตัดสินใจว่านี่แหละคือ พวกเรา นี่นอกเรื่องนะแต่ว่ามันบอกให้รู้ว่าเรามีความแตกต่างกัน ในระบบ ดี เอ็น เอ ของส่วนรวมของเราคือคนไทยเนี่ยไม่ใช่เป็นตำนานที่เราได้ยินว่า Thailand is the land of smile ไม่ใช่ นะหรือไม่ใช่สยามเมืองยิ้มแต่ในตำนาน เพราะว่าพอลงเครื่องบินปุ๊บทุกคนก็จะเห็นรอยยิ้มอย่าว่าแต่ลงเครื่องบินเลยถ้าเกิดคุณมาไทยอินเตอร์คุณจะเห็นรอยยิ้มของ พนักงานต้อนรับตั้งแต่อยู่บนเครื่องแหละ นะแต่มันแพงเหลือเกินหลวงตาก็ไม่มีวาสนาได้นั่งเครื่องบินไทยอินเตอร์แพงเหลือเกิน นะก็เวลาไปไหนต่างประเทศก็อาศัยฟิลิปปินส์บ้างพันหมื่นแปด ไปกลับเนี่ยอเมริกาเนี่ยโอ้โหถูกโอ้แล้วเขาก็ take care ดีนะ แต่ว่าเครื่องบินมันเนื่องจากราคาถูกมันก็ต้องรอให้เต็มลำมันก็ไปไม่ได้บางทีก็ จองวันนี้แล้วอีกสามวันถึงได้ไป บอกว่า <laughs> จนอยากจะยกเลิกแต่ว่าถ้าไปแล้วไปถึงสนามบินแล้วยังมียังมีโดนเบี้ยวอีก โดนเบี้ยวบอกว่าวันนี้เครื่องไม่ออก เครื่องไม่ออกแล้วทำไงก็ไปหาเครื่องส่งเราไปไปพักที่ฟิลิปปินส์แล้วเขาก็เนื่องจากมันไม่ใช่เวลาที่จะไปต่ออเมริกาได้เขาก็มี take care ด้วยการมีโรงแรมให้พักมีอะไรต่างๆก็โอเคนะ นั่น <laughs> นั่นแหละ แต่ว่าลักษณะเมื่อเราไปพวกต่างประเทศเราจะเห็นเลยว่าไม่ใช่ ถึงจะไปอเมริกาก็ไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องพอดีเขา พระท่านท่านไปรู้จักกันที่อเมริกาท่านขอให้ไปเฝ้าวัดให้หน่อยให้ช่วยเป็นรักษาการเจ้าวาดให้หน่อยเพราะท่านติดอยู่เมืองไทย แล้วก็ไปเพราะว่าโอเค จะได้หน้า ไปก็เหมือน เฝ้าวัดจริงๆเพราะว่าไปถึงเจ็ดวันโควิดประกาศห้าม <laughs> ไม่ได้ ได้อยู่วัดจริงๆอย่างนั้นแหละ แต่ก็ เราก็จะเห็นเลยว่าที่นู่นเขาอยู่กันลำบากมาก ลำบากหลวงตาไปที่นิวยอร์กไปนั่งรถ subway รถใต้ดินนะนะ ก็เหมือนกับที่เราเห็นในคลิปน่ะมันไม่เหมือนกับรถใต้ดินในบ้านเรา หรือรถอะไรธนายงอะไรที บี ที เอส อะไรพวกนี้ไม่เหมือนกัน นี่คือความแตกต่างกัน ตอนนี้ย้อนกลับมา ย้อนกลับมาว่าเมื่อเราเองนั้นน่ะถูกเหยื่อที่เราเกี่ยวไว้ตั้งแต่ชาติที่แล้วเนี่ย แน่นอนถ้าบอกมาปฏิบัติธรรมไม่มีกิจกรรมอื่นนอกจากปฏิบัติธรรมยี่สิบสี่ชั่วโมงเราก็คงจะไม่มา แต่ถ้าเหยื่อเราเกี่ยวไว้มันทำให้เราโอเคเราได้ตั้งหลายอย่างมารีแลกซ์ด้วยค่าอาหารก็พร้อมทุกอย่าง แล้วก็เลือกได้ว่าจะเอาถือศีลห้าหรือถือศีลแปดถ้าคุณไปวัดเลือกไม่ได้แล้วคุณต้องถือศีลแปดกินสองมื้อ แล้วบางวัดก็โอเคจัดกิจกรรมก็ต้องกินแบบเอาอะไรต่างๆมารวมอยู่ในที่เดียวกันบางทีเราก็ไม่พร้อม ไม่พร้อมก็คือเอานั่งเหมือนกับพระท่านฉันในบาตรนะ นะตอนนี้เราก็ไม่พร้อมไม่พร้อมก็พอมาเจออย่างนี้พวกโอเคนั่นแหละคือเหยื่อที่เราเกี่ยวเอาไว้เอง เราก็เลยตัดสินใจมา ตัดสินใจมาเพื่ออะไรเพื่อที่จะได้ถูกบอกให้รู้ว่าท่านไม่ใช่มาโดยบังเอิญข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองการที่เราเองเนี่ยผ่านกระบวนการมาตั้งแต่อย่างอย่างที่หลวงตาพูดว่าตั้งแต่ เรามีโทรศัพท์มือถือแบบประเภทที่ว่าเปลี่ยนซิมไม่ได้ แล้ว แบตเตอรี่ก้อนหนึ่งต้องเท่าไหร่นะหลวงตาซื้ออยู่ดีเดนหกหมื่นแปด หกหมื่นแปดนะครับเครื่องแรกที่มีในชีวิตเนี่ยอยู่ดีเดนหกหมื่นแปดแบตเตอรี่ก้อนหนึ่งเนี่ยใช้ได้แค่สามสิบนาที หมดแล้ว แล้วก็จะต้องเปลี่ยนนะนะ แล้วยังไม่พอแบตเตอรี่ก้อนหนึ่งแพงกว่าพิมรี่พายสองเท่า ก้อนละ หกพัน เจ็ดพัน บาท นั่นเป็นอย่างนั้นหกหมื่นแปดก็ไม่ใช่มีต้องผ่อนเอา แล้วก็โทรศัพท์ในยุคนั้นก็ประเภทที่ว่าใครโทรหาเราเราโทรหาใครเราเป็นคนจ่าย ของยูนีเดนของดีแท็กเนี่ย ยุคนั้น คือประเภทที่ว่าเจ้าของเครื่องรับผิดชอบเอง แต่เราก็ต้องเอาเพราะว่าเราทำธุรกิจ ถ้าเราไม่มีโทรศัพท์ก็ลำบากไอ้ไปขอโทรศัพท์จากองค์การเนี่ยโอ้โห นะต้องเรียกว่าบนบานสามร้อยวัดถ้าได้ขึ้นมาต้องจุดประทัดเลย นั่นน่ะ เราต้องจองเอาเงินไปมัดจำไว้ก่อนสามสี่หมื่น แล้วสมัยสามสี่หมื่นนั่นมันไม่ใช่ถูกๆนะครับเพราะสมัยนู้นทองบาทละสี่พัน ถ้าก็เราต้องใช้ทองสิบบาทไปมัดจำไว้ ปัจจุบันทองบาทละสี่หมื่น สี่หมื่นกว่า แต่ในขณะที่โทรศัพท์เราแค่สามพัน ว่ากลับกันเลยมันนะ อย่างเงี้ย นะครับมันต้องอาศัยบุญนะครับอาศัยบุญบุญใครอ่ะ บุญตัวใครตัวเขาครับอย่างหลวงตามีอันนี้ก็ภูมิใจแล้วมีความสุข แต่ถ้าจะทำหายก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ ซื้อใหม่ได้มันแค่สามพันมันก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่น้อยแต่ก็ไม่มากเกินไปที่เราจะต้องไปทรมานเฝ้ามัน แต่บางท่านเนี่ยไม่มีปัญหาเลยครับจะจ่ายสี่หมื่นห้าหมื่นมันหายก็ไม่เดือดร้อนอีกเหมือนกัน เพราะเรามีเงินเป็นหลักล้าน นั่นคือแต่ละคนมีบุญมาไม่เท่ากัน สะสมบุญมาไม่เท่ากันเมื่อสะสมบุญมาไม่เท่ากัน สิ่งที่จะให้กับเราย่อมไม่เท่ากัน นั้น บ้านเราเนี่ยไม่ค่อยชัดเจนนะถ้าเราไปไปดูทางตะวันตกหรือว่าทางยุโรปหรืออเมริกาเนี่ย หรือเราเรียกกันว่าประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยเขาเอา บำนาญจากอะไร บำนาญหรือบำเหน็จจากการที่เราสะสมไว้ในขณะที่เราทำงาน ถ้าเราทำงานแล้วสะสมไว้มาก พอเราปลดเกษียณปุ๊บเนี่ยทุกคนน่ะไม่ใช่เฉพาะข้าราชการ ของเรานี้ถ้าเป็นชาวบ้านเนี่ยพอปลดเกษียณแล้วคือหกสิบปีแล้วได้หกร้อย แต่ของเขาเนี่ย เขาไม่ได้วัดตรงนี้เขาวัดตรงที่ว่าโอเคคุณทำงานแล้วคุณเสียภาษีมากคุณก็จะได้ คุณจะได้มาก พอปลดเกษียณแล้วเนี่ยอย่างอย่างพี่เขย หลวงตาเขาเป็นคนไทยนะพี่เขยหลวงตานี่เขาก็ โอ้โหทำงานสี่ห้าจ็อบเลยตั้งแต่สมัยหนุ่มๆเลยเนี่ยไปอยู่นู่น จนปลดเกษียณแล้วเนี่ยเขาได้ ได้บำนาญเนี่ยเดือนละประมาณแสนกว่า แน่นอน ใช้ได้สบายเลยขณะที่เราเดือนละหกร้อย เดี๋ยวนี้ขยับขึ้นมาหน่อยเดือนละเจ็ดร้อยอีกไม่นานก็จะเดือนละแปดร้อยถ้ายังมีชีวิตอยู่ อ่า มันต่างกันอย่างเงี้ยมันมันคือเป็นความเป็นจริงเลยว่าโอเคเหมือนบุญเลย โอเคถ้าเราคิดว่าบุญเนี่ยคล้ายๆกับการสะสมการทำงาน ถ้าคุณทำงานหนักหรือคุณสะสมบุญมาตั้งแต่ชาติที่แล้วมาก ชาตินี้คุณก็ได้บำนาญของบุญเนี่ยเยอะ เกิดมาก็บนกองเงินกองทองเกิดมาก็ตั้งแต่ยังไม่เกิดเลยพอรู้ว่ามาอยู่ในปฏิสนธิในครรภ์ของ ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยซึ่งเราเรียกเขาว่าแม่เนี่ย ปู่ย่าตายายก็ถ้ามี บังเกิดในแม่เราเกิดเป็นสะใภ้หมื่นล้านเนี่ย พอเริ่มแค่รู้ว่าเนี่ยประจำเดือนขาดปุ๊บเนี่ย ทุกอย่างประดังประเดมาให้เลย เหมือนกับที่อันนี้เอามาจากเรื่องจริงที่ที่เราเห็นในใน ในสังคมนะที่เขาบอกว่าเนี่ยแต่สะใภ้หมื่นล้านเนี่ย พอเริ่มก็ตรวจครรภ์ต้องไม่ตรวจก็ไม่ใช่ไปปะปนกับชาวบ้านด้วย เขาก็จะมีคน มีนะ คุณปู่คุณย่า นะหมื่นล้านนี่ก็จะไปเรียกพยาบาลส่วนตัวมา take care ตั้งแต่ รู้ว่าประจำเดือนขาด take care ยังไม่พอในระหว่างนั้นก็ เริ่มสอนไอ้เราเนี่ยที่อยู่ในท้องเนี่ยสอนมันตั้งแต่เรายังอยู่ในท้อง สอนให้เล่นดนตรีสอนให้เรียนภาษาอังกฤษสอนผ่านแม่นะ ก็ไม่ต้องไปปนกับคนอื่น ก็คือจะมีจ้างคนมาดูแล เราสะสมบุญจะไปเกิดอย่างนั้นไม่ใช่เขามีบุญไม่ใช่เขานะเป็นคนให้บุญเราของเราทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งหมดเลยที่ปรากฏว่าต้องไปพอเราไปเกิดอย่างนั้นแล้วเขา take care อะไรอย่างนี้เพราะเราเคยทำไว้ อย่าไปหลงผิดคิดว่านั้นเพราะว่าคุณปู่หมื่นล้านเนี่ยเป็นคนให้เรา นะคุณย่าหมื่นล้านให้เราไม่ใช่ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเองพอมาปฏิสนธิในคนที่ประเภท อาหารเช้ากินข้ามเป็นกรรมกรอะไรพวกนี้โอ้โห ไปเข้าคิวนั้นตรวจครรภ์ก็โอ้โห สารพัดอย่างที่จะเป็นเรื่องที่ สลับไปสลับมากว่าจะได้ตรวจไปเจ็ด ไป หลวงตาเนี่ยไปทำฟันเนี่ย ไปเข้าคิวเอาบัตรคิวนะไปตั้งแต่ตีห้านะครับ เพราะเราไม่ใช่หมื่นล้าน ไปตีห้าแล้วก็ไม่ใช่เขามาทำตีห้านะครับ เขาจะมารับ ใกล้ๆหกโมง แต่ถ้าเราจะไปใกล้ๆหกโมงไม่ได้นะครับเพราะว่ามีคนมาก่อนเราเราไปตีห้าไม่ใช่คิวแรกนะครับ มีคนไปแล้วนอนอยู่นั่นเลย รอรอบัตรคิวเพื่อที่จะอันนั้นเพราะว่าเราไม่ได้ทำบุญมาเยอะ จนเป็นเหตุให้เราเองต้องต้องไป รอทุกอย่างต้องรอหมดเลยแต่ถ้าเราทำบุญมาดีไม่มีครับไม่ต้องรอ แล้วเขาก็ take care เราเรานะครับไม่ใช่คนอื่น ไม่ใช่ปู่ย่าตายาย take care เราแต่ด้วยแรงบุญของเราทำให้เขาต้องมาเป็นคน take care เรา ดังนั้นเมื่อเราเข้าใจอย่างนี้แล้วการที่เรามาที่นี่เราต้องมารู้ว่าอะไร บุญอะไรที่เราเคยทำไว้ เราไม่รู้หรอกครับมันต้องใช้หลักของพระพุทธเจ้าเป็นคนบอกเรา ว่าบุญเหล่านี้เนี่ย มันมีอยู่ แล้วเราก็ต้องทำ ทำอุกฤษคุณก็จะได้ผลอุกฤษ เหมือนคนที่ประเภทที่ว่าอะไรนะตามข้าวสารกรอกหม้อ มันก็จะได้ผลเป็นข้าวสารกรอกหม้อ นะฝนตกอยู่ มันร้อนเหลือเกินไม่ออกไปไม่ออกไปทำงาน เออยังเช้าอยู่สายแล้วอะไรพวกนี้มันก็ได้พอ นะได้พอประมาณ บุญไม่เยอะ นะบางคนก็เกี่ยงว่าวัดนี้ไม่เอาหรอกไม่มีพระดังๆอยู่ไม่ไปทำ ลักษณะนั้น ต่อพระดังพระมีชื่อเสียงเวลาไปทำแล้วก็มาคุยกับหมงหงเจ๋งโอ้ยได้เจอเจอท่านตัวเป็นๆเลยไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ อันนั้นไม่ใช่หลักการทำบุญ นะคือจะ เป่งๆตัวเป็นเป็นอะไรต่างๆนั้นใครก็ได้ครับเพราะเราไม่ได้สนใจว่า พระรูปไหนสนใจตรงพระธรรมที่ท่านแสดงกับเรา และเราก็สนใจตรงที่เราจะได้ทำบุญต่อยอดไป เป็นอย่างนั้นถ้าทำอุกฤษคุณก็ได้อุกฤษถ้าทำปานกลางคุณก็ได้ผลบุญปานกลางถ้าคุณทำหย่อนคุณก็จะได้หย่อน แต่มันแตกต่างตรงที่ว่าบุญไม่เหมือนกับการทำงานตรงที่ว่าบุญไม่ได้วัดตรงทำเยอะ แต่บุญวัดตรง ศรัทธา ความเลื่อมใส ถ้าคุณมีความเลื่อมใสมากแต่คุณมี แต่คุณมีข้าวของหรือมีแรงน้อย คุณก็สามารถ ได้บุญเยอะกว่าคนที่ก็มีพร้อมทุกอย่าง ในสาธุสูตรนะครับมีมี เมื่อพระพุทธเจ้าลงตรัสรู้ใหม่ๆเนี่ย เห็นว่าในนั้นบอกว่าประมาณพศที่ห้าเนี่ย ไม่ใช่พศปีที่ห้าที่ตรัสรู้เนี่ย บรรดาเทวดานี้ก็อยากจะแสดงให้พระเจ้าเนี่ยให้เครดิตประมาณว่าให้ออกเซอร์ให้ทำออกเซอร์ นั้นเทวดาก็ลงมาจน ไอ้เวฬุวันสว่างไสว พอลงมาปุ๊บเทวดาเทวดาก็เข้าไปเฝ้าพระเจ้าแล้วก็ แล้วกราบทูลพระเจ้าว่า ทาน ผู้ให้ย่อมได้ให้ตอบอันนี้ไม่ใช่พระเจ้าเป็นคนแสดงนะอันนี้มาจากเทวดานะครับ การให้ทานย่อมผูกไมตรีไว้ได้ผู้ให้ย่อมผูกไมตรีไว้ได้ นะอะไรต่างๆเยอะแยะแต่มันมีอันหนึ่งที่น่าสนใจ มากๆเลยนะที่หลวงตาไปอ่านมันเยอะแต่จริงๆก็คือเราเคยได้ยินหมดแล้วแหละ แต่อันหนึ่งที่ไม่ค่อยได้ยินก็คือ การให้ทานเหมือนกับ วีรบุรุษในสนามรบ พูดแค่นี้นะ แต่หลวงตาก็มาคิดเออวีรบุรุษในสนามรบอันนี้คิดเองนะแต่ว่ามันก็เป็นอย่างนั้นอ่ะ ถ้าขึ้นชื่อว่าผู้กล้าแล้วเนี่ยต่อให้ไม่มีอาวุธ ก็หาวิธีการที่จะเอาชนะศึกได้ อย่างเช่นพระนเรศวรเนี่ย ในขณะที่พระองค์นั้นพลาดท่านะถลำลึกเข้าไปใน ในเขตของข้าศึกแล้วเนี่ย ไม่มีพวกข้าพวกทหารติดตามไม่ทันเนี่ย แต่ด้วยพระองค์กล้า พระองค์ก็เลยใช้สมองคิด จนทำให้เราได้รู้จักพระพุทธพระเจ้าพระนเรศวรมากกว่า พระเจ้าแผ่นดินองค์อื่นในสมัยอยุธยา นะพระพระพระนเรศวรก็พูดกับพระ พระพระมหาปุราชาว่าเสด็จพี่ เราควรมาทำยุทธหัตถีกันดีกว่า <laughs> เออ เพื่อที่จะให้เป็นเสียงล่ำลือกันไปชั่วกาลนาน อันทางนั้นหลงกลแล้วครับเอ้ารู้ว่าตัวเองสู้ไม่ได้แต่ฮึกเหิมแล้วครับนี่คือผู้กล้าอย่าง อย่างพระนเรศวรก็ชนะศึกได้ ด้วยความกล้าหาญ ตอนนี้มาดูพญาพิหดาบหัก การชนะศึกได้ก็เพียงดาบหักหักเล่มหนึ่งเห็นไหม นั่นแหละเพียงแต่ว่ามีดาบเล่มหนึ่งแต่ใจมันใหญ่กว่าดาบเหมือนมีดาบพันเล่ม ในขนมต้มเนี่ย มีแค่หมัดอย่างเดียวครับวีรบุรุษมันมีแค่ ไม่จำเป็นต้องมีอาวุธมากมายไม่ต้องมีกองทัพ แต่สามารถที่จะใช้หมัดของตัวเองนั้นสู้กับ สู้กับทหารของพม่าเนี่ย เป็นร้อยเป็นพันครับ จนแม่ทัพจะสั่งสั่งพวกเองหยุดแล้ว แล้วก็ปล่อยให้นายขนมต้ม พ้นจาก การสู้รบในครั้งนั้นแล้วก็ถอยกลับ ตอนนี้มันเกี่ยวข้องอะไรกับการให้ทาน การให้ทานเนี่ยแม้เราจะให้ทานหรือจะทำบุญเนี่ย ต่อให้เรามีสตังค์เพียงบาทเดียวหรือมีสตังค์เพียงเล็กน้อย เมื่อเทียบกับคนที่ขลาดที่มีเงินเป็นล้านมหาเศรษฐีร้อยล้าน แต่ไม่รู้จักให้ เราก็วีรบุรุษในกองทัพธรรม มันเป็นอย่างนั้นดังนั้นการวัดของ ของทานเนี่ยการวัดของการทำความดีการวัดของบุญเนี่ยมันไม่ได้วัดกันไปเที่ยวประกาศให้ใครรู้ว่าวันนี้ไปทำที่นู่นวันนี้ไปทำที่นี่ ไม่ใช่ แต่ประกาศตรงที่ว่าเรามีความสุขที่ได้สละ ทั้งอะไรต่างๆเพื่อจะให้เกิดบุญเนี่ย ไม่เกี่ยงเลยเรื่องบุญ ไม่สนใจใครจะประณามว่าพระสงฆ์ตอนนี้มีสีกาคอปเปียอะไรไม่สนใจ โอเค อันนั้นก็เรื่องเขาแต่เราก็ยังต้องทำบุญ มันเป็นเหมือนมารที่จะทำให้ มันเป็นภาพลวงตาเป็นมายาเหมือนกับที่ฝรั่งไอ้นักบินอวกาศที่พูดอ่ะเราถูกลวง เขาพูดเหมือนชาวพุทธเลยนะ เราถูกลวงให้ติดกับ ไม่แน่ใจหลวงตายังอยู่หรือว่าเพิ่งอ่านเมื่อวานเนี่ยที่เขาแชร์มาให้แล้วเรา เราไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นธรรมะนะคิดว่ามันเป็นวิทยาศาสตร์เพราะเขาไปอยู่นอกโลกพออ่านไปแล้วปรากฏว่าเป็นธรรมะโอ้โหสุดยอดเลย เป็นบทความที่น่าสนใจมาก นั่นที่ให้เราเห็นเลยว่าจริงๆเนี่ยเราถูกลวง ถูกลวงด้วยมายาที่จะทำให้เราเองบั่นทอนการสร้างความดีของเรา ซึ่งโอเคเรื่องต่างๆมันเกิดขึ้นมันไปของมันของเรื่องของมัน แต่เราอย่าไปสนใจว่า สังฆมณฑลมันจะล่มสลายเพราะไอ้คนคนไม่กี่คนพวกนี้ มันเป็นไปไม่ได้แล้วมันก็เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่พระพุทธเจ้ายังมีพระชนชีพอยู่มันเป็นมาเรื่อยตลอดมาจนถึงปัจจุบันและก็ยังต้องเป็นไปในอนาคต แต่ไม่เกี่ยวกับเรา เรายังต้องทำหน้าที่เหมือนกับวีรบุรุษในสนามรบ เพื่อที่เราจะได้ชัยชนะก็คือการพ้นจากทุกข์โดยสิ้นเชิง ถ้าไม่มีสนามรบก็มีผู้กล้า ไม่มีวีรบุรุษ ดังนั้นการที่เราเองนั้นมีสนามรบก็คือการชั่งใจระหว่าง ระหว่างความผิดความถูกที่เราเห็นเนี่ย หลวงตาไม่ได้ไปปกป้องใคร แต่ให้เรารู้ว่ามันเป็น พุทธพจน์ แล้วพระเจ้าก็ไม่ได้เป็นคนตรัสเองพระเจ้าก็คือ ให้พระอนุนบันทึกไว้ว่าเนี่ยสมัยหนึ่งเนี่ยเทวดามาพูดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เกี่ยวเรื่องการให้ทานเนี่ย มีประมาณ ยี่สิบสามสิบ อันถ้าท่านอยากจะได้รายละเอียดท่านเข้าไปที่ นะ ผู้ช่วยของท่านก็คือสมาร์ทโฟน แล้วบอกว่าอยากจะรู้ นะหลักธรรมในสาธุสูตร เดี๋ยวจะมีอย่างที่หลวงตาว่าในชื่อ สาธุสูตร แล้วท่านก็ไปบอกว่าเดี๋ยวพูดไม่ได้เดี๋ยวมันตัดตรงนี้เลย บอกว่าตัดก็ไม่เป็นไรนะเพราะเราเลยเวลาแล้วเดี๋ยวว่าเดี๋ยวเดียวไปจะถึงชั่วโมงแล้ว ของหลวงตาเนี่ยมันมันไม่ใช่สิรินะมันเป็น Google โอเค Google ขอสาธุสูตรให้หน่อยครับ โอเค นะนะช่วยเปิดขอดูสาธุสูตรให้หน่อยครับ